สวัสดีครับวันนี้เรามา เยี่ยมชม วัด เขาสูงแจ่มฟ้า มาเขาก่อน เรามาเห็น องค์พระเจ้าพระจารย์โต ยังสร้างไม่เสร็จ วันนี้เรา ได้มาเยี่ยมเยียน ชมสถานที่สักหน่อย โอ้ สวยงามอลังการครับ นับว่า เป็นสิ่งที่ สวยงามสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ใครจะผ่านมาได้ครับวัดเขาสูงแจ่มฟ้าอยู่ห่างจาก เส้นทางหลัก ก็ประมาณ10 กิโลได้มั้ง โอ้ มีน้ำ พญานาครักษ์ สีองค์สีไข่ลำตัวสีขาวสวยงาม มา พ่นน้ำสวยงามด้วย ไม่ธรรมดานี่ ใช้ได้ใช้ได้ พุทธจารย์โตพรหมรังสี เยี่ยมชมสถานที่ครับ มีตู้บริจาคด้วย พญานาคพ่นน้ำอย่างสวยงามโอ้ ใช้ได้ใช้ได้ นับว่า เป็นสถานที่ ใช้ได้ครับสวยงาม โอ้นุ่น พุทธจารย์โตพรหมรังสี สะพานรวย โอ้ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานไปเรื่อยดีกว่า บรรยากาศสวยงาม ได้เดี๋ยวเราขึ้นทางสะพานโอ้โหรวยรวย ร้อนตับแตกกันเฮ้ย เดี๋ยวบอกรถกัน โอ้ยาวมากอันนี้ หางยาว <laughs> โอ้โหลอดท้องพญานาคเลยนะครับ สวยงาม มา โอ้สวยงามสวยงาม แต่ว่าร้อนตับแตกเลย <laughs> อย่าให้เซ่ครับความร้อนของกาญจนบุรี โอ้แต่ว่า ความสวยงาม ช่วงนี้ฤดูแล้งด้วยร้อนพฤษภาด้วยมันต้องกลัวครับ เคยพามาช่วงนั้น ป่าข้างหลังนี่เขียวขจี แต่วันนี้หาใช่ไหม เหลืองอลาม แห้งไปด้วยต้นไผ่แห้ง พื้นดินก็เป็น ดินลูกหลังมันร้อนหมดอุ่นหมดเลย เราจะลองดูนะย้อนรวย ความรวย โอ้โห มันป่าปลูกต้นไม้ยังไงมันก็ ชื้นดินมันไม่ให้ครับ ป่าที่จะขึ้นได้ต้องเป็นไม้ที่มันทนแล้งจริง โอ้โหนับว่าสร้างเสร็จครับ ก่อนมายังเป็นโครงเหล็กอยู่เลย แต่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูว่า ความร้อนอย่าให้เสร็จเลย โอ้ หลวงปู่ทวด ข้างบนครับ เดี๋ยวเราแล้วกัน นี่ ตรงนี้ยอยักษ์ครับ สะพานรวย รวยจนไม่รู้แต่นี้ก็ยังจนอยู่ <laughs> ยอยักษ์มารอเรือ เฮ้ย วอแหวนดิ จนเสือกเขาอ่านผิดอีก โอ้โห ความ ตากแดดเปรี้ยงนะครับ เบอร์ละหึ่ม ความร้อน เอาก็ยังดี เดี๋ยวดูบนรอเรือครับ รอเรือวอแหวนยอยักษ์ลุย หากาแฟดื่มหน่อย มหากาลูนิโก ใช่ป่ะ เปิดอยู่นู่นน่ะ โกโก้เลยนะ โอ้ สวยงามสวยงาม โอ้โหต้องเดินไม่กล้าเดินเหยียบตรง เหล็กคานดีกว่า เหยียบทุกคน ลูกหลานพามาลูกเด็กเองพาลูกพาหลานมาเที่ยว เราพาหลานมาได้อยู่ แต่ไม่ได้พามาครับ ลูกคงพาไม่ได้ครับ <laughs> ไม่มีลูกครับมีแต่หลาน โอ้สะพาน นับว่าสร้างได้ดีสวยงาม เห็นแต่ก่อนครับ ที่เราเคยมาแต่ก่อน ยังไม่มีสะพานเหล็กนะครับภาพคลิปเก่าที่ผมเคยพามาครั้งละให้โดนถ่ายดู ตอนนี้เราเดิน สะพานที่สร้างเสร็จแล้วรู้สึกว่าสร้างเสร็จได้ไม่นานหรือสีใหม่ๆอยู่เลย <coughs> เรียกว่าเรามาช่วงจังหวะพอดี แต่ว่า ความแรงและร้อนมันก็ ไม่คณาใครจริง ต้นอะไรเนี่ย ต้นอย่างนี้ ที่ขึ้นได้กับพื้นที่อย่างนี้ โอ้โห สุดยอดเลย ความร้อน โอ้โหนู่น นู่น เฮ้ย เป็นแล้วขึ้นมาขั้นที่สองที่มังกรเงิน มังกรขาว มันดึงมาเงินสีขาว นี่ของข้างล่างครับอยู่สวยงามเหมือนกัน เดี๋ยวเราขึ้นมาหอบเลย หอบพระจัง รอดปฏิหาร โอ้ มาพูดอีกแห่งนะครับ สวยงาม โอ้โห งามสวยงาม โอ้โห มันนี่สวยงามเหมือนกันใช้ได้ น้ำพุ ราหูใหญ่ <laughs> มั่วตัวมันเนาะ พุทธาม ดอกบัวสวยงาม บัวเพลินบัวแผลบ ตอนนี้เราจะมา ดูบรรยากาศ จุดชมวิว หน้าองค์พระ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเป็นสัญลักษณ์ของท่านเราเป็นพระโพธิสัตว์ บัตรของหลวงปู่ทวดก็หลายอย่าง ไลออน โอ้ สวยงามสวยงาม โอ้ บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนแรง ร้อนซะไม่มีอ่ะ โอ้ ดูบันวิวก็สวยงามนะ นู่นวัด ภูเขาหลายลูก <coughs> สูงสุดอำเภอธรรมกา อาจจะวัดที่สูงสุดก็ได้เพราะที่นี้ที่สูง อาจจะที่ดินเขาเป็นยอดเขาแต่ไม่ใช่ที่นี้แต่ว่าพระวัดเป็น สถานที่ก่อสร้างนะ สวยงามสวยงาม ไปมาได้นะครับตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว วิวทิวทัศน์ ดูวิวต้นไม้มาช่วงนี้คงจะดูให้ ห่อเหี่ยวนิดหน่อย แต่ถ้ามาช่วงนู้น เขาเรียกช่วง ถ้ามาช่วงหน้าฝนอาจจะดูต้นไม้ร่มรื่นดี ตัวนี้อาจจะร้อนแรง ร้อนที่หายเลย เมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ แบตหมด จะไม่ได้ไหว้พระเลย เราไหว้พระก่อน เยี่ยมพระเยี่ยมชมก่อน แล้วก็จะไหว้พระ สุดยอด บรรยากาศ เราเปลี่ยนดอกไม้แล้วครับ ให้เรามาไหว้พระพร้อมกัน พุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ปฏิปติบูชา สาธุ ขออะไรดี ขอตัวเองมีความสุขและขอให้ผู้อื่นมีความสุขด้วยแล้วกันแค่นี้ครับ <laughs> ไม่พูดอะไร เรา วางดอกไม้ก่อนเดี๋ยวจะติดทอง ติดเธอองค์นี้ก่อน ติดบาทเนี่ย จะได้ มีอินมีใช้เนาะ <laughs> ติดองค์ตัวบาทอ่ะ เขาเรา มีบาทดูไม่อดครับ โอ้โหทองหนาเลย องค์หนึ่งผ่านไป นี่หน่อย โอ้ นาคปรกวันเสาร์วันเดี๋ยววันเกิดตัวเองพอดีครับ วันเสาร์วันเกิดตัวเองพอดีเลย ติดหน้าอกนี่แหละ โอ้ย วันนี้โอ้ วันนี้อะไรนะ อะไรเอ่ยองค์อะไรพระสงฆ์องค์พระศิวลีโอ้ย ทองตก ไป ศิวลีครับ ดูหน่อยดิ เอาฮะ เรียกว่าอะไรนะ สังฆจาย สังฆจายไม่อดครับไม่อด ไม่อดครับ <laughs> อดจะตายบอกไม่อด เฮ้ยโอ้หล่นหล่นหล่น ให้ท้องหล่น เยอะก่อนไม่ติดละ ต้องเอานั่นมา ทาใหม่ หลวงพ่อหนูหลวงปู่หนู ว่าเราติดย้อนถอยหลังนี่หว่า และถอยหลังห้าแล้ว อาจารย์โต อาจารย์โตเกิดที่หลังปู่ทวดนี่นะ นี่ เอ้ยหล่นหล่นหล่น รู้สึกว่า ทาน้ำยาน้อยไปหน่อยไม่เกาะ นี่หลวงพระอะไรเอ่ย กระทรวงเจียงฟ้าเอานี่แหละเอานี้ก่อน ครับ โอ้ ข้าอะไรลืมไปละพิคเนต ปิดหัวแล้วมีพระเนตรกันหมดละ ทำให้ติด โอ้ ปู่ทวดมีแผ่นเดียวครับ ติดแผ่นเดียวองค์เดียวพอ ครับ อยู่กี่องค์ตอนนี้อยู่กี่องค์ ฮะ อยู่กี่องค์
ฮะ
อยู่กี่องค์
ห้าครับ
อ๋อ อารัตติดมาแล้ว สองจุดจุดก่อน ขอ ความสวัสดีมงคลจงเกิดแก่ข้าพเจ้าและ ขอมงคลจะเกิดแก่บุคคลทั้งหลายนะ ที่เกี่ยวเนื่องข้าพเจ้าและไม่เกี่ยวเนื่องหรือเจ้ากรรมเวรก็ดีให้มีความสุขเหมือนกันไม่รักที่ชังครับ เดี๋ยวหาว่าขอความสุขแก่ตัวเองไม่ให้คนอื่นไม่แบ่งปัน เราได้ไงขอเขาได้งั้นนะครับ สิ่งที่ดีนะสิ่งไม่ดีไม่ต้องเอานะผมก็ไม่เอาเหมือนกัน <laughs> นี่แหละครับ โอ้โห ถอดเท้ายังไงครับร้อนชิบหายเลย จะไม่ไหวครับเดี๋ยวขึ้นไปโบสถ์กันครับ ดินแดนสูงสุดอำเภอธรรมกา เราขึ้นไปโบสถ์ก่อนครับ ชมบรรทัศนียภาพบรรยากาศ พระยาธนบดีศรีรัตนนาคราช ลอดใต้ท้อง เย็นหน้าตลอดครับตอนนี้ <laughs> ให้ร่มให้เงา อ่ะทางลงทางขึ้นครับอะไรมั้ง ขึ้นเทอร์โบสนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูพระอุโบสถหน่อย ดูว่า โอ้ เจอด่านครับ ด่านตู้บริจาคเพียบเลย โอ้โห ไม่เข้ามา ไม่รู้ว่าจะอลังการแบบนี้ สวยงามมาก พระอุโบสถ สวยงามสวยงามครับ ได้ใช้ได้ พระอุโบสถของวัด เขาสูงแจ่มฟ้า บรรยากาศใช้ได้ครับ <coughs> แล้วก็เป็นที่มาพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจได้สบายอยู่ ว่ากันไป <coughs> เอ้ย เราเข้ามาดู โอ้โห สวยงามสวยงามโอ้อยู่ข้างบนนี่ลมเย็นครับ ไม่เหมือน อยู่ข้างล่าง ลมเย็นใช้ได้ วันนี้ก็เป็นพระนอน ของ วัดดอนวัดอะไรนะ เขาสูงแจ่มฟ้านั่นเอง เขาสูงแจ่มฟ้า มาสู่แดนดิน สวยงามสวยงาม นกพิราบ เต็มอึดไปหมด โอ้โหตัวนี้ร้อนร้อน เดินเดินไปเดินไป โอ้โหร้อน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  ร้อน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  เดินเดินนะ โอ้โหร้อนร้อนร้อน ฮะ ไม่ได้แต่เขาไม่ใส่แล้วไม่ก็ไม่ใส่มั่งไง โอ้ ร้อนชี้หายเลยโอ้ไหวขอตัว
ไม่เสียจ้าเข้าไปยังที่ได้เลย เห็นเลยใช่ไหม
ลมเย็นลมเย็น
ไม่เสียจ้ะ จะเสียก็ต้อง
โอ้โห
ไม่เสียอะไรหรอกจ้าไปถ่ายรูปได้เลยนะ
เมื่อกี้ คนมาถาม ถ่ายรูปเสียค่าถ่ายรูปไหม โอ้ที่นี่เขาไม่เก็บตังค์ครับบางที่เขาเก็บค่า ถ่ายรูปกับสถานที่โอ้ น่าขำเลยเนาะ เขามาไหว้พระจะมาเก็บตังค์เขาอีกบางที่ แต่บางที่ท่องเที่ยวมาแน่ เขาชอบเก็บเงินเอาทุก เอ้า ผิดพลาดอะไรไปเมื่อกี้ ไม่ได้ออกไง <coughs> ตอนนี้ก็คงสิ้นสุดการเดินทางที่นำพามาเที่ยว นมัสการ พระ ทั้งพระพุทธจารย์โตหลวงปู่ทวดและพระอุโบสถจนเสร็จสิ้นแล้ว ก็ใครจะมาเที่ยวได้ก็คืออำเภอท่ามะกากาญจนบุรีห่างจากเส้นทางหลัก มา10 กิโล ทางเลี่ยงมา ก็เหมาะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจพาครอบครัวมาเที่ยวได้ บรรยากาศดีครับแต่ตรงนี้อาจจะร้อนไปหน่อย